สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพร เคิมฝัน เลขที่ 4 ค่ะ ทุกคนคะ เคยเป็นกันไหมคะ กับการที่ต้องมาหยอดกระปุกออมสินแล้วเหรียญทุกอย่างปนกันค่ะ วันนี้เรามีกระปุกออมสินที่ทำจากลังกระดาษนะคะ ซึ่งข้างในจะสามารถแบ่งเหรียญแต่ละประเภทได้ค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นที่ใส่นะคะ และเหรียญจะตกมาในช่องและแยกลงในกล่องนะคะ นี่นะคะ มีเหรียญ 10 เหรียญ 5 เหรียญบาท และเหรียญ 2 บาทค่ะ แต่ด้านในจะเป็นเหมือนรางลงมานะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่แยกออกมาแต่ละช่องนะคะ ซึ่งในช่องแรกก็จะเป็นเหรียญ 10 ช่องที่ 2 ก็จะเป็นเหรียญ 5 บาทค่ะ ช่องที่ 3 เป็นเหรียญ 2 บาทค่ะ ช่องสุดท้ายก็คือเหรียญ 1 บาทค่ะ ซึ่งของที่นำมาทำนะคะ ก็เป็นของที่หาได้จากในบ้านของเราค่ะ กล่องกระดาษ ก็เป็นของที่เหลือใช้ ก็สามารถนำมาทำได้นะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เราขายในราคา 89 บาทค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ